เอาละฮะก็สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะผมนายชื่อแต่กับ BB STRIKE TV กันอีกแล้วนะครับผม สำหรับในวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม basic ของช่องเรานั่นก็คือเกม Tankery กันอีกแล้วนะผมซึ่งในวันนี้เราก็มากับ Tankery แล้วก็การรีวิวรถถังอีกแล้วนะผมเพิ่งได้รถถังใหม่มา ล่าสุดเลยนะผมกับรถถังที่มีชื่อรุ่นว่า Ferdinand นะหรือไอช้างเรานั่นเองนะครับผม ก็เป็นรถถังประเภท Tank Destroyer สัญชาติเยอรมันอีกแล้วนะผมรถถังเยอรมันเนี่ยผมค่อนข้างชอบเป็นพิเศษเพราะรถแม่งค่อนข้างที่จะ OP นะผมสมกับเป็นชาติเยอรมันที่ วิทยาการก้าวหน้าที่สุดในสมัยนั้นนะผมแต่ก็โดนอเมริกายิงแตกอยู่ดีอะไร ซึ่ง ค่าพลังก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะซึ่งผมก็เพิ่งซื้อมาก็ไม่รู้ว่ามันดีไหมแต่ก็จะเป็นลองทดสอบกันตอนนี้แหละนะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปลองทดสอบกันดีกว่าครับผม ไปดิ โอเคแมปหิมะอีกแล้วนะผมว่าแมป เราเนี่ยแต่ที่แน่ๆรถถังมึงอ่ะอืดจังไว้เหี้ย รถแม่งอย่างอืดเลย25นะถือว่า เป็น Tank Destroyer ที่ค่อนข้างที่จะอืดนะก็เกราะ200ก็ไม่อืดแล้วผมไม่รู้จะพูดไงนะเอาเกราะตั้ง200ก็จะอืดไหมไม่แปลก โอเคกว่าถึงแนวหน้าก็น่าจะยาวๆนะผมไกลๆรถตัวไปหนึ่งคันก่อนแล้วกัน
Many months later.
โย่เพื่อนทำอะไรอยู่ ขอสู้ด้วยคนดีโอ้ยเหี้ยเยอะจัง โอ้โหเด้งเด้งแม่มึงเด้งไอ้เหี้ยเกาะ200ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรวิทยาการเยอรมันของกูเอ้ย โอ้เด้งอีสัตว์ ไอ้เหี้ยวิทยาการเยอรมันไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเกาะไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่กันกระสุนรถถังสมัยใหม่ได้เลย โอเคตายแล้ว แต่ก็สาหัสอยู่ หมายถึงเราเนี่ยสาหัส โอเคอันนี้คือได้ ขอสักหน่อย ขอสักหน่อยเถอะอ้าย ขอสักหน่อยเป็นแมท หรือแม้กูจะไม่ได้ยิงแต่แล้วก็ถือว่าช่วย support นั่นแหละเดี๋ยวเราแบบ ป้อมบิน มีไหม มีอีกไหม ยิงหัวแม่มึงไอ้สัส ขอได้ เน้นเน้นจุกจุกนั่นแหละ มึงเบียดกูทำเหี้ยอะไร เด้ง เยี่ยมเลยรถดีจริงปืนยิงเด้งเยอะมากจากที่กูเนี่ยยิงไปกี่ลูกเองจะเด้งเลย หรือกูยิงฉลับด้วยวะเป็นไปได้ งู มันมีตัว และเรา รอดหัวไปเลยดีๆนะไอ้ไทเกอร์มึงอย่าหนีควายที่มันยิง นั่นแหละเยี่ยม แต่ตัวปืนมันก็ไม่ได้แย่นะติดปัญหาเดียวนี้ แต่ก่อนจะเกิดว่าไงครับ แจ็คสันไม่แจ็คสันตายไปโว้ย ก็เยี่ยมไปช่วยกันเองผมเล่นไปเยี่ยม ไอ้นี่ไม่น่ากลัวเท่าไอ้ข้างหน้าผมจะเอาไอ้เคียนี่ก่อน ไปเลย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  ไปตายได้เลยมันจะรอด รอดไป ไอ้แทงเกอร์สองเนี่ยกูไม่ได้มีจิตใจอะไรกับมึงหรอกแค่รำคาญ แม่งแตก โอ้โห ขอเลย อย่าตายใจอย่าตาย ยิงเกมสองแต่แม่งดีใจวันแรกที่โง่มอตอดีใจ ผมดีใจ เกมสองตายแล้ว ไทเกอร์สองอย่าเพิ่งหนีครับพี่อย่าเพิ่งหนีบอกคนระวังผมจะตกยืนไว้ มึงรีบยิงเดี๋ยวพี่ โอ้ย ไม่ตายเลยวุ่นวายจริงเลย
月明かりふんわり落ちてくる夜はあなたのことばっかり考えても考えても尽きる。